สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic วันนี้คือ เรื่องที่คุณทำให้คนอื่นเข้าใจผิด มีไพ่ให้เลือกสองกองนะคะ จะเลือกจากรูปที่ชอบหรือว่าจากหมายเลขที่ชอบก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกรูปนี้นะ หรือว่าเลือกหมายเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่า เรื่องที่คุณทำให้คนอื่นเข้าใจผิดเนี่ย จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะ <laughs> Page of Wands ค่ะ <laughs> อมยิ้มเลย เห็นไพ่ใบนี้ขึ้นมา Nine of Swords นะคะ อืม น่าสนใจ เราคิดว่าเราน่าจะขออีกสักสองใบ โอ้ Six of Cups ดีงาม ขออีกสักหนึ่งใบเนาะ <laughs> ชอบจังเลยใบนี้ X of Swords นะคะ เรามีความรู้สึกว่า อืม อันนี้เป็น energy ที่แปลกดี มันเหมือนจะเป็นขั้วตรงกันข้ามกันนะ แต่แปลกดี ชอบชอบ เอ่อ ในความรู้สึก แป๊บหนึ่งนะคะ ใน ใน energy ของพี่ไพ่เนี่ย มันเหมือนกับว่า รูปลักษณ์ภายนอกของ ของคุณกับสิ่งที่ตัวคุณเป็นภายในอ่ะ มัน มันค่อนข้างขัดกันพอสมควร แล้วเราคิดว่า อืม เราไม่แน่ใจว่าเขางงหรือว่าเขาเหมือนกับเดาไม่ออก หรือแต่ใดๆก็ตามอ่ะ คือ คนที่ดูเหมือนกับว่าไม่คิดอะไร เหมือนแบบชิลๆ จอยๆ ชีวิตไม่ได้ซีเรียสอะค่ะ คือแบบคุณให้ energy ของความเป็นแบบ เอ่อ ดูเหมือน ดูเหมือนง่ายอะ ดูเหมือนง่าย ดูเหมือนไม่เป็นไร ดูเหมือนโอเค อะไรประมาณเนี้ย ดูเหมือนกับว่า เอ่ มีความสุขดี enjoy ดีทุกสิ่งทุกอย่างดีงามหมดเลย ดูเหมือนจะแบบ เรียกได้ว่า คนแบบนี้มองดูข้างนอกก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเลยกับกับชีวิตของตัวเองเนาะ หรือ เอ่อ เรียกได้ว่าเป็นคนที่มี มีความชิลอยู่ในตัวเองเยอะอะ ดูไม่น่าเป็นคนคิดมากอะ นี่แหละที่จะทำให้คนอื่นเขาเข้าใจผิด เพราะว่าเห็น เห็นคุณเป็นคนง่ายๆ เห็นคุณเป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนไม่ซีเรียส แต่คือ ลึกๆอะ มันมีความเซนซิทีฟ มันมีรายละเอียดอยู่ในนั้นนะคะ เรามองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่แคร์คนอื่นพอสมควรแหละ ถึงพยายามแบบว่า เอ่อ เขาเรียกอะไร เหมือนไม่อยากไปรบกวนความรู้สึกของคนอื่นน่ะ เลยแบบทำให้ทุกคนแบบอยู่ด้วยแล้วมีความสุขให้ได้มากที่สุดอะ หรืออาจจะ มีความกังวลใจว่าเป็นกลัวที่จะแบบคนอื่นจะไม่ชอบก็ได้นะ เลยพยายามแบบว่า ถ้าภาษาอังกฤษเราเราเรียกไม่ผิด เรียกไม่ผิดก็เขาเรียกว่า เอ่อ people pleaser เนาะ คือลักษณะของคนที่ เอาอกเอาใจคนอื่นนะคะ ทำให้คนอื่นอยู่ตลอดเวลา อันเนี้ยถ้าเราจำไม่ผิดมันมันมีหลายสาเหตุนะ บางคนก็คือจะมาจาก เอ่อ เรื่องบางอย่างที่แบบ มันเกิดขึ้นอะแล้วมันมันฝังใจที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขากลัวไม่เป็นที่รักของคนอื่น หรือว่ากลัวการถูกปฏิเสธ หรือแบบว่า เอ่อ อันนี้เราจำไม่ได้ แต่มัน เป็นเหตุการณ์เนาะที่เราฟังมาจาก เอ่อ นักจิตวิทยาอีกทีนึง ประมาณว่า เหมือนอยู่ในครอบครัวที่ เอ่อ คุณพ่อคุณแม่จะเข้มงวดอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ก็เลยเหมือนกับว่าพยายาม พยายามเป็นลูกหรือเป็นใครสักคนที่สมบูรณ์แบบอะ เพื่อที่จะไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ดุหรือว่าผิดหวัง ไม่อยากทำให้ใครผิดหวังในตัวเอง ไม่กล้าที่จะให้ใครผิดหวัง เพราะว่าไม่รู้ว่า ถ้าผิดหวังไปเนี่ย คุณพ่อคุณแม่จะไม่รักหรือเปล่า หรือว่าดุเขาหรือเปล่า มัน มันเป็นคล้ายๆกับวิธีการป้องกันตัวตัวเองแบบนึงอะ คือ เหมือนตีบับเบิ้ลไว้ว่ามีความสุขทุกอย่างทุกสิ่งเรียบร้อยดีอะ แล้วก็ เบื้องหลังที่มันทำอันเนี้ย มัน มันเป็น แบเรีย มันเป็นเส้นบางๆที่จะแบบ เหมือน เหมือนทำดีไว้ก่อน ทำพยายามเอาไว้ก่อน เพื่อที่ไม่ให้ใครมาว่า ไม่ให้ใครมาทำร้าย ไม่ให้ใครมาทำให้ ให้ตัวคุณรู้สึกไม่ดีอะ คือเรียกว่าอะไรดีอะ มันไม่เชิงกับว่าไม่กล้าเป็นตัวเองนะ แต่ว่า คือถ้าเป็นตัวเองอ่ะก็ไม่แน่ใจว่าจะถูกทำร้ายไหม จะถูกทำร้ายทางด้านจิตใจไหม จะมีคนที่ยอมรับหรือเปล่า อันนี้มันจะค่อนข้างเซนซิทีฟนิดนึงนะ เพราะว่ามันมีเรื่องของจิตวิทยาอะไรอยู่ เบื้องหลังค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง แต่ใดๆก็ตามอ่ะ เอ่อ อย่าเพิ่งคิดว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ย มันจะเป็นเรื่องแย่จะเป็นเรื่องผิดนะ หลายคนเป็น หลายคนเป็นโดยไม่รู้ตัวด้วยนะคะ ไอ้ปรากฏการณ์อะไรพวกเนี้ย มัน มัน มันเกิดขึ้นจากกลไกของตัวเราเองที่พยายามปกป้องตัวเราเองนะคะ คือเขาจะมองว่า อะไรที่เป็นภัยอ่ะ เขาก็จะพยายามช่วยเราอีกทีนึงให้ภัยไม่ถึงตัว แต่ในเคสเนี้ย มันเหมือนกับว่าวิธีการปกป้องตัวของเขาเองอ่ะ ก็คือการที่เขาเป็นคนที่ดีกับทุกคน ช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็ไม่อยากมีปัญหากับใครเนาะ ไม่อยากมีปัญหากับใคร แต่ลึกๆภายในมัน มันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่แบบ มันอยากได้รับการเยียวยาอยู่นะ เราเชื่อว่า เราชอบคำนี้ของ ถ้าเราจำไม่ผิดน่าจะมาจากน้าเนกนะ เราชอบประโยคนี้มากๆที่น้าเนกบอกว่า เขาอะไรนะ เขายอมเป็น เป็นคนแบบนั้นน่ะ แล้วคนอื่นเกลียดเขาดีกว่าเขาเป็นใครก็ไม่รู้ว่าแต่คนอื่นรักเขาอะ ลักษณะประมาณแบบนั้นนะคะ แต่ปัญหาก็คือ คนที่จะลุกขึ้นมาเข้มแข็งเป็นตัวเองได้ขนาดเนี้ย มันต้องมี safety net อะไรบางอย่างในหัวใจ ถ้าไม่มี safety net เลยอะลุกมาทำขึ้นเองเฉยๆยากมาก เพราะว่าเขาต้อง เขาต้องถูกกระบวนการที่ถูกทุบมาก่อนอะ เขาถึงได้กลัว ถ้ามันไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการบาดเจ็บมาก่อนอะ ไม่มีทางที่คนจะลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง หรือว่ามา มาสร้างกำแพงมาสร้างอะไรไว้ เพื่อที่จะแบบป้องกันการเจ็บปวดที่จะเกิดขึ้นอีกนะคะ อ่า เดี๋ยวเราขอ move มาดูอีกเรื่องหนึ่งบ้าง นอกจากเรื่องนี้เนาะ อีกเรื่องหนึ่งที่คนจะ คนจะเข้าใจผิดมันยังโยงกันอยู่นะ มันมันเป็นความใจดีอะ เนี่ย ความใจดี ความใจดี ความ เอื้ออาทรต่อคนอื่นอะ ถามว่าเป็นเรื่องผิดอะไรไหม ไม่ผิดนะคะ เพียงแต่ว่าบางทีบางครั้งอะ การที่คุณใจดีมากๆอะ มันจะมี มันจะมีทั้งคนที่ชื่นชม มันจะมีทั้งคนที่เห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องดี และจะมีมิจฉาชีพ หรือผู้ไม่หวังดีที่มาแบบมอง มองว่าแบบเรื่องนี้เป็นจุดอ่อน แล้วก็ มา ฉวยโอกาสเอาจากคุณง่ายๆนะคะ หรือว่าแบบอาจจะ มองว่าคุณง่ายแล้วก็เหยียบย่ำอ่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้ได้เหมือนกัน หรือว่ามองว่าคุณคงไม่มีปากไม่มีเสียงอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจะสามารถทำยังไงกับคุณก็ได้ หรือว่า เขาจะ เขาจะกำหนดทิศทางยังไงกับคุณก็ได้ เพราะว่ายังไงคุณก็คงไม่พูดหรอก คงก็คุณก็คงไม่บอกหรอกว่าตัวคุณเองต้องการอะไร อยากได้อะไรหรือว่าเป็นคนยังไงกันแน่ เพราะมันเหมือนกับว่าคุณตีคุณตีตัวเองเป็นคนลักษณะที่แบบ จะบอกว่าไม่สู้ก็ไม่ใช่อ่ะ เพราะเรามีความรู้สึกว่าคนเราอ่ะพอถึงจังหวะหนึ่งในชีวิตอ่ะมันสู้ด้วยกันทั้งนั้นแหละ แต่ก่อนที่เราจะลุกขึ้นมาสู้ได้อ่ะมันก็อาจจะต้องแบบเจอภาวะบีบคั้นอะไรมาก่อนเนาะ เอาเป็นว่า เหมือนคนเขามองว่า คุณดูเข้าถึงง่ายเนาะ คุณมองดูเป็นคนที่ใจดีนะคะ แต่จะบอกว่าลักษณะการมองแบบเนี้ย มันมันมองได้หลายแบบนะ แล้วก็มันจะสะท้อนจากจิตใจของคนที่มองได้เหมือนกัน คนที่เขามาจากพื้นฐานในชีวิตที่ดีอะค่ะ เขาก็จะรู้สึกว่า เออ เป็นคนที่ใจดีดีดีจังเลยเนาะ ที่ชีวิตเขาได้ได้เจอใครสักคนที่ดี เป็นเพื่อนที่ดี เป็นผู้ผู้ร่วมงานที่ดี เป็นแฟนที่ดีอะไรอย่างเงี้ย มันก็มองเป็นเรื่องที่ดีได้ มันมันเพราะมันออกมาจากจิตใจของเขาที่ดีเนาะ แล้ว เราจะบอกว่าต่อให้สิ่งที่เราพูดมาค่ะ ไม่ว่าคุณจะมองแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ ฟังดูก็ไม่ค่อยดีเลยนะ แล้วแล้วมันจะยังไง เราจะบอกว่า ต่อให้คุณเป็นคนลักษณะแบบไหนก็ตาม มีคนที่เข้าใจผิดแบบไหนก็ตาม ต่อให้สมมุตินะ อาจจะเป็นคนที่เข้ามาลักษณะเป็นแฟนก็ได้ ตอนแรกๆเขาอาจจะมองคุณว่าเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่อันนี้มันเป็นแค่ผิวเฉยๆไง มันเป็นแค่ผิวเฉยๆ ก่อนที่คนเราจะรู้จักกันอ่ะ มันก็จะมี layer layer หนึ่ง เหมือนกับที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ นึกคำก่อน มันจะมีอะไรนะ ตัวตน แล้วก็จะมี มันจะ เอ่อ สันดานไหม ก็คือจะระดับลึกไปกว่า คือมันเหมือนแบบ ไม่ต้อง อะไรอะ ไม่ต้อง ไม่ ไม่ใช่แสดงละคร แต่คือเหมือนกับว่า คนละ เราอะ เวลาคบใครสักคนไปนานๆอะ ตัวตนมันจะเปิดเผยเอง ไม่ว่า ไม่ว่าเขาจะอยากหรือไม่อยากก็ตาม ด้วยระยะเวลา เราจะมองทะลุสิ่งพวกเนี้ย คือเหมือนกับ เอ่อ พี่ไพ่จะบอกว่าไม่ต้องกังวลหรอกว่าใครอ่ะจะเข้าใจผิดคุณแบบไหน หรือว่าตัวตนคุณอ่ะจะมีเรื่องอะไรบ้างที่ สามารถ พัฒนาหรือขยับก้าวขั้นไปได้อีก ไม่ ไม่มีอะไรต้องกังวลเลย แล้วก็ถ้า ใครที่เขารักเราจริงๆอ่ะ มีอะไรที่เขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่ามันยังไม่โอเคหรือว่าเขาช่วยเราได้อ่ะเขาจะบอกเราเอง คนที่เขามาทับถมเราอ่ะแสดงว่าคนเหล่านั้นก็ไม่ได้หวังดีตั้งแต่แรกเราไม่จำเป็นต้องให้ค่าให้อะไรเขาหรือแม้ว่าเขาจะเข้าใจผิดอะไรก็ไม่มีประโยชน์ที่จะไปแก้ตัว คนที่เขารักเราอ่ะ เขาไม่ได้อยากได้ยินคำแก้ตัวด้วยซ้ำเขาเข้าใจโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายเลยเลยด้วยซ้ำแล้วถ้าเขารักคุณมากพอเขาเอ็นดูคุณมากพอเขาจะช่วยเหลือ ช่วยเติมในสิ่งที่คุณบกพร่องไปเองบางคนก็จะเข้ามาเพื่อที่จะเหมือนกับ ขัดเกลาอะไรบางอย่างที่ มันก็ไม่ใช่ว่าไม่น่ารักนะแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรเดียเราคิดว่าเราใช้คำนี้ดีกว่าเอ่อมันเป็นเรื่องที่เรา ต้องฮีลอ่ะต้องต้องเยียวยาอะไรแบบเนี้ย มันจะมีคนประเภทนั้นที่เข้ามาแบบกดดันเราสุดๆจนเราไม่ต้อง เอ่อ ไม่ใช่ไม่ต้องเกาะมันจะหลุดไปเองมันจะมีคนประเภทหนึ่งที่เข้ามา แบบนั้นเข้ามาทั้งผู้หวังดีแล้วก็ผู้ไม่หวังดีแต่มันจะมีคนบางประเภทที่เข้ามาแล้วอัดให้เราแบบว่า เอ่อไม่สู้ก็ต้องสู้อ่ะหรือว่าคิดว่าเราใจดีอ่ะเราก็จะกลายเป็นเราก็จะมีโมเมนต์เองว่า ใจดีก็จริงนะแต่ไม่ได้ใจดีถึงขั้นว่าจะมาให้เหยียบย่ำอะไรขนาดนั้นนะคะหรือว่าที่เห็นว่าไม่พูดอ่ะคือเกรงใจนะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่คุณทำตัวไม่น่ารักไม่น่าเกรงใจอ่ะเราก็จัดการคุณเหมือนกันหรือว่าที่เห็นว่าเราดีอ่ะ เราก็ดีเพราะว่า เอ่อเราก็หวังว่าคุณก็จะดีกับเราแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ คุณไม่ได้แสดงออกใน เอ่อ ในสิ่งที่มันควรจะควรจะมีควรจะเป็นอะในในแบบที่มนุษย์เขาทำกันอะเนาะคือถ้า ถ้าจะมาใจร้ายใส่ถ้าจะมา ร้ายๆใส่กันอะก็ ก็อย่าหวังละกันว่า เอ่อ คุณจะทำดีหน้าตาใสซื่อต่อไปอะเนาะแล้ว ใครก็ตามที่ทำให้คุณต้องกังวลอะก็อย่าคิดว่า คุณจะร้องไห้ให้กับคนแบบนั้นอยู่ล่ำไปเช่นเดียวกันเนาะอันนี้มันเป็นเพียงแค่เหมือนกับ เอ่อ การมองเข้ามาของใครบางคนตามลักษณะจิตใจของเขาเฉยๆฉะนั้นพี่ไพ่บอกว่าไม่ไม่ไม่ต้องกังวลสบายใจได้เลยไม่ว่าใครจะคิดยังไงกับเราก็ช่างขอให้เรารู้จักตัวตนของเราก็พอนะคะแล้วก็ถ้าไหนเรารู้สึกว่าเราอยากปรับปรุงก็ค่อยๆปรับปรุงแก้ไขไปตามที่ เอ่อเราสบายใจแล้วก็อยากทำเนาะไม่จำเป็นต้องแบบโหยกดดันตัวเองเวลามีคนมาไม่ชอบก็กดดันตัวเองเอ๊ะเราต้องดีขึ้นหรือเปล่าเราต้องดีให้ทันใจเขาไหมอะไรแบบนี้เนาะเอาเป็นว่าทำในสิ่งที่เราสบายใจนะคะแล้วก็ มองว่า อะไรก็ตามที่เข้ามามัน มันเข้ามาขัดเกลาเราก็แล้วกันเนาะ ถ้าจะมีใครสักคนเข้าใจผิดแล้วทำให้ชีวิตเราดีขึ้นน่ะ ก็ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ เนาะ ให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นดีกว่า ให้เราพัฒนาแล้วก็เก็บสิ่งที่ดีจากเรื่องที่เข้ามาในชีวิตของเราดีกว่าเนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกรูปนี้นะคะ หรือว่าเลือกหมายเลขสองนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ ว่า เรื่องที่คุณทำให้คนอื่นเข้าใจผิดนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเนาะ เดี๋ยวเรามาใช้ไพ่ทาโรต์กันค่ะ มาดูซิว่าพี่ไพ่จะบอกว่ายังไง ว้าว เจ็ด ขึ้นใบแรกเลย อ้อ เจอกันอีกแล้ว ตามด้วย Six of Cups นะคะ โอ้ว้าว King of Cups น่าจะขออีกสักหนึ่งใบ ขอปุ๊บได้ปั๊บเลย น่ารักจริงๆ พี่ไพ่ขอบคุณนะคะ เรามองว่า อืม คนภายนอกเขาน่าจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่เด็ดขาดชัดเจนนะคะ แล้วก็ เอ่อ บางคนก็จะรู้สึกว่าดุด้วยซ้ำเนาะ ดุหรือนิ่งนะคะ นิ่งไม่ค่อย ไม่ค่อยน่าจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดี ความสงสารอะไรประมาณนี้มากนัก แล้วก็ บางทีเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเหมือนคุณ ใช้คำว่าอะไรดีนะ เอ่อ มันไม่เหมือนกับ connection อะแต่เหมือนกับว่าการที่คุณ คือสมมุติถ้าว่าถ้าอยู่ในในบริษัทอะไรอย่างเงี้ย เวลาคุณจะเอื้อเฟื้อหรือโปรโมทใครอะมันเหมือนกับว่าคุณมีมีคนของคุณอะคือเหมือนระบบอุปถัมภ์อะซึ่งจริงๆแล้วอะ ซึ่งจริงๆแล้วอะลึกๆแล้วอะคุณเป็นคนที่ยุติธรรมนะ เพียงแต่ว่า คนไหนที่คุณสนิทสนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะมีโอกาสได้พูดได้คุยกับเขาเลย ทำให้เหมือนกับ ความก้าวหน้าเนี้ยมันมันมาจากเสน่หา แต่จริงๆคุณก็ถ้าคุณเป็นเจ้านายหรือคุณทำงานอ่ะ คุณก็ประเมินคน ด้วยความยุติธรรมนะ ไม่ได้มีผลว่าคนไหนสนิทมากกว่า คุณจะให้เครดิตเขามากกว่านะคะ หรือว่า อีกประโยคนึงเขาจะเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าเข้าข้างอ่ะ หรือว่ามีใจที่ไม่ยุติธรรมอ่ะ อืม บางทีคนเขามองเขาจะรู้สึกเหมือนกับว่า ถ้า ถ้าคุณสนิทกับใครคุณก็จะดูลักษณะเหมือนคุณจะให้ท้ายคนคนนั้นหรือว่าเข้าข้างคนคนนั้นอยู่ข้างคนคนนั้น นะคะ แต่ อันที่จริงแล้วอ่ะ คือในความ เข้าข้างอ่ะ มันเป็น มันเป็นความใจดีของคุณเฉยๆนะ เราว่าคุณก็ใจดีกับกับทุกคนเพียงแต่ว่าถ้าเขา ไม่ได้เข้าหาคุณเลยอ่ะ คือเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับถ้าทำงานด้วยกันน่ะ แล้วไม่เข้าหาคุณเลย ไม่เข้ามาคุย ไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย แต่อยากให้คุณ ให้โอกาส ให้คุณทำงานด้วยหรืออะไรด้วยอ่ะ มันก็ยากเหมือนกันเนาะ เวลาเรามองมุมนี้กลับมา แล้วทีนี้พอไปเห็นว่าคุณไปสนิทกับใครแล้วคนนั้นเจริญก้าวหน้า จริงๆเรื่องปกติมันก็ต้องเป็นเช่นนั้นใช่ไหม สมมติว่าเราเราสนิทกับทีมเราอ่ะ เราก็จะสามารถแบบว่าทำให้ทีมเราเจริญเติบโตขึ้นไปได้ แต่ว่าถ้าทีมไหนไม่สนิทอ่ะ เอ่อ เราก็ไม่ได้คุกคีกับอีกทีมนึง ก็จะทำให้แบบเอออีกทีมนึงไม่ได้ได้ในสิ่งที่ที่ทีมที่ที่ตัวคุณมีนะคะ แล้วก็ มันอาจจะทำให้คนอื่นตีความเข้าใจผิดว่าคุณเล่นพรรคเล่นพวก เข้าข้างพวกของตัวเอง ซึ่งจริงๆ ถ้าคนที่เขาว่าคุณอย่างนั้นน่ะ แล้วเขาเข้ามาคุยกับคุณเหมือนกับคนอื่นๆนะคะ คือแบบเข้ามาทำความรู้จักกัน เข้ามาสนิทกันน่ะ มันก็จะไม่มีพรรคไม่มีพวกหรอก เนาะ เหมือนกับ เอ๊ะ เขาจะคาดหวังได้ยังไง ที่จะได้รับความรักความรู้สึกดีโดยที่เขาไม่ได้เข้ามาหาคุณเลย มันก็จะเป็นเรื่องที่แปลกมาก แต่มันก็จะมีคนที่มอง แบบนั้นได้อยู่นะ แล้วอีกอันหนึ่งที่ บอกไปในตอนต้นว่าเป็นคนที่บางทีดูเหมือนแบบ เอ่อ เด็ดขาดหรือว่าไม่ยี่หระไม่สนใจอะไรไม่ละเอียดอ่อน ไม่ ไม่สนใจความรู้สึกอะไรใดๆอ่ะจริงๆอ่ะเป็นเรื่องตรงกันข้ามด้วยซ้ำแล้วเราคิดว่า เอ่อมันอาจจะเป็น character หนึ่งที่คุณพยายามไม่ใช่เชิงพยายามหรอก เอ่อบิวขึ้นมานิดนึงเพื่อที่จะเป็นการปกป้องเพราะเหมือนกับว่าลึกๆแล้วเป็นคนเป็นคนใจดีไง ก็เลยแบบโอ้ถ้าถ้าคนอื่น ถ้าคนอื่น เห็นน่ะ มัน มันมีทั้งคนที่หวังดีแล้วก็หวังไม่ดีไง ไอ้คนหวังดีมันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่คนหวังไม่ดีเนี่ยมันจะเข้ามาเอาเปรียบได้ง่าย ฉะนั้นมันเหมือนกับ มันก็ต้องเซตระดับความเข้าหา สักประมาณหนึ่งอะ ให้มันดูยากๆหน่อย ให้มันดูตึงๆหน่อย เพื่อที่ โอกาสที่จะ เจอพวกมิจฉาชีพอะไรประมาณเนี้ย น้อยลงหน่อยเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ เอ่อ บางคนก็อาจจะมองว่าคุณหัวโบราณหรือว่าคับแคบหรืออะไรใดๆอย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าหัวโบราณหรือคับแคบหรอกเพียงแต่ว่าคือบางทีอ่ะคืออธิบายยังไงดีมันเหมือนคนเรามันก็จะมีมุมมองในสิ่งที่ตัวคุณเองรู้ใช่ไหมเช่นว่าถ้าถ้าคุณเกิดและเติบโตในประเทศไทยอ่ะคุณก็จะเข้าใจวัฒนธรรมไทยแต่ถ้าคุณอ่ะ จะเป็นลูกครึ่งอ่ะได้ไปเติบโตที่ต่างประเทศบ้างได้อยู่ที่ไทยบ้างคุณก็จะเข้าใจทั้งสองฝั่งแต่ทีเนี้ย พอคนบางคนเขาไม่ได้รู้จักคุณมากพออ่ะเขาก็จะ คิดไปว่า คุณมีด้านด้านเดียวหรือว่ามีความคิดความเชื่ออะไรบางอย่างแบบนั้นอย่างที่คุณพูดอ่ะทั้งทั้งที่จริงแล้วอ่ะถ้ามีใครสักคนมีความคิดที่ไม่ตรงกันไม่เหมือนกันกับคุณอ่ะเข้ามาคุยกับคุณเข้ามาอธิบายอ่ะคุณก็จะเปิดใจแล้วก็ยอมรับฟังด้วยนะไม่ได้แบบว่าดื้อแพงว่านี่คือความคิดของฉันนี่คือสิ่งที่ฉันเชื่อมันคือเรื่องถูกต้องเพียงแต่ว่าคือถ้ายังไม่ได้มีข้อมูลอะไรมาเพิ่มอ่ะคุณก็จะเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเข้าใจแบบนั้นอยู่แต่ไม่ไม่ได้ปิดใจไงเพียงแต่ว่าพอ คนคิดไปว่าเข้าถึงยากก็จะไม่เข้ามาอธิบายกับคุณอีกพอไม่พูดกันไม่คุยกันก็เลยไปกันใหญ่เลยก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับแบบ มึนตึงหรือว่ามีกำแพงที่เขาคิดไปเองว่าคุณมีโดยไม่ใช่เหตุหรือว่า จริงอยู่ว่าคุณมีกำแพงแต่คุณก็มีประตูเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ได้สนใจที่จะเปิดเข้ามาคุยกับคุณเข้ามารู้จักคุณจริงๆจังๆก็เลยทำให้เกิด ชุดความเข้าใจผิดชุดนี้ขึ้นมานะคะซึ่งมันแทบจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาคิดเลยด้วยซ้ำไปนะ <laughs> จริงๆคุณเป็นคนที่แบบน่ารักอยู่มากนะแต่เขามองคุณซะดาร์กเลย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ของแบบนี้มันปรับเปลี่ยนกันได้เนาะแล้วก็ เอ่อเรามองว่า ถ้าคนกลุ่มนี้อยู่กับคุณนานพอรู้จักกับคุณนานพอหรือแบบเอาเป็นว่าอย่างน้อยถ้ายังอยู่ในสังคมเดียวกันอ่ะอาจจะที่ทำงานเดียวกัน ได้ได้พบได้เจอกันอะไรบ่อยๆอ่ะ ไอสิ่งที่เขามองเห็นจากวันแรกอ่ะพอมันผ่านไปเดือนนึงผ่านไปปีนึงอ่ะ คือเรื่องบางเรื่องก็กลายเป็น กลายเป็นว่าเข้าใจเองโดยที่ไม่ต้องอธิบายหรือว่าที่เคยมองว่าหยิ่งที่เคยมองว่าเล่นพรรคเล่นพวก ผลสุดท้าย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเวลามันจะพิสูจน์ตัวของคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องไปลุกอธิบายให้ใครเขาฟังว่าเออเป็นคนแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเวลาจะอธิบายเขาเองเขาจะเห็นได้ด้วยตาของเขาเองเขา จะสัมภาษณ์ได้ด้วยใจของเขาเองว่าสิ่งที่เขาเห็นวันนั้นน่ะสิ่งที่เขาเชื่อว่าคุณเป็นน่ะ มันไม่ใช่อย่างที่เขาคิดเลยมันเป็นเรื่องที่เขามีมุมมองผิดหรือว่าเข้าใจผิดไปเองนะคะเท่านั้นเองนะ ค่ะแล้วนี่ก็คือคำตอบสำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะคะขอบคุณที่รับฟังนะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบ๊าย